สวัสดีครับ ผมเก่ง ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการตอกตะปู และวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากบุคคลคนหนึ่ง เป็นบุคคลสร้างฝันและสร้างงาน และมีอุดมการณ์รักในอาชีพของตัวเอง จนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ไปพบกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพิสิษฐ์ ทัฬหกิจครับ ดูแลงานให้บริษัท เอ็น เอส พี เค ครับ
ก็ขอเรียกคุณคุณพิสิษฐ์นะครับก็อยากจะถามว่าก่อนที่จะมาเป็นช่างหรือผู้รับเหมาดูแลงานเนี่ยพี่พิสิษฐ์จบอะไรมาครับ
ครับ ก็ผมจบปวชก่อสร้างครับ
จบในด้านนี้โดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ครับด้านนี้โดยตรงครับ
งานแรกที่พี่จับนี่คืองานอะไรครับ
คือตอนนั้นไป ตอนนั้นก็ขายของขายอะไรพวกนี้ครับ พอดีเพื่อนชวนไปรับเหมา ก็ไปลองดู แล้วก็ไปรับเหมาแถวต่างจังหวัดนะครับ
คือว่าจบมาแต่ไม่ได้ว่าทำอาชีพนี้มาเลย
ไม่ไม่ได้ทำครับ
อ๋อแล้วงานแรกที่พี่ไปดูนี่คืองานงานแบบไหนครับ
มันเป็นงานอบตครับ เป็นศูนย์เด็กเล็กของอบต
เกี่ยวกับโครงสร้าง
เกี่ยวกับโครงสร้าง โครงสร้างอาคาร
พี่พิสิษฐ์นี่รับเหมามากี่ปีแล้วครับ
ผมรับเหมามารู้สึกว่าจะสักสิบสิบห้าปีได้แล้วมั้งครับ
สิบห้าปีก็อยู่กับบริษัทนี้มาสิบห้าปีเลย
ครับ ไม่ได้อยู่กับบริษัทนี้มาสิบห้าปีนะ แต่ว่าคือตอนนี้ผมมาอยู่กับบริษัทนี้สามปี
อืม
เมื่อก่อนก็ไปออกไปรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ทางเนี่ยทางบริษัท เอ็น เอส พี เค เนี่ยขอให้มาช่วยของทาง เอ็น เอส พี เค
อื
ครับ
มงานต่างจังหวัดกับในกรุงเทพแตกต่างกันยังไงพี่
อ๋อ คืองานต่างจังหวัดเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันมันสูงกว่านะครับเพราะว่าซื้อของซื้ออะไรวัสดุพวกเนี้ยมันจะสูงกว่างานในกรุงเทพ
อืม เยอะเหรอครับ
เยอะ
แต่ผมคิดว่าน่าต่างจังหวัดน่าจะถูกนะ
ค่ามันมันค่าขนส่งไกลวัสดุที่เราซื้อแถวต่างจังหวัดเนี่ยมันจะบางทีมันหาไม่ได้
อ๋อค่อนข้างหายาก
ครับ
เคยเจอแบบไปทำงานแล้วโดนโครงการโกงไหมมีไหม
เคยเคยเคยมีครับ
เยอะไหมพี่ตอนนั้น
มันก็มันก็ไม่เยอะหรอกครับ มันก็หลักหลักแสนครับ
อืมแล้วตอนนั้นกระทบไหมกระทบเกี่ยวกับ
ก็มีกระทบแต่ไม่ไม่เยอะแล้วครับ
ไม่เยอะก็ผ่านมาได้
ครับ ผ่านมาได้
อืมแล้วลูกน้องเนี่ยที่อยู่กับพี่พิสิทธิ์เนี่ยที่อยู่นานที่สุดนี่มีมีไหมอีกคนที่อยู่กับเรานานเลย
มีมีมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนที่อยู่กันนานแล้ว
ประมาณกี่ปีพี่
อืมประมาณหกปีห้าหกปีแล้วครับ
พี่ว่าปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยเจอปัญหาบ่อยที่สุด
ก็คือช่วงนี้มันช่วงเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็แรงงานด้วย บางทีแรงงานแรงงานคนไทยเขาก็ไม่ค่อย
อืม
คือแรงงานคนไทยส่วนมากเขาจะไปรับเหมากันเอง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวบางทีมันไม่ถูกมั่งมันผิดนายจ้างมั่งอะไรพวกนี้ครับ
อืมพี่มีแบบบริหารจัดการยังไงเกี่ยวกับเรื่องคนงานเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ่าประสบโควิดไหมครับช่วงนั้น
ก็ก็ประสบอยู่ครับ ประสบโควิดอยู่เหมือนกัน
อืม
มันก็ช่วยผลักดันเลี้ยงเลี้ยงไอ้นั่นกันไปประคองกันไปช่วงช่วงโควิดที่มันมันเจอปัญหาครับ
อืม ใช่แล้วตอนนั้นยังรับงานอยู่ไหม
อ่ารับอยู่ครับ
ก็ยังทำงานเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆแต่ว่ามันงานมันไม่ไม่ค่อยมีแล้วครับช่วงนั้น แต่ว่ามันก็ช่วยประคองลูกน้องเลี้ยงดูลูกน้องไปได้อะไรประมาณนี้ครับ
ๆอื มพี่คิดว่าปัญหาอะไรที่ยังทำให้บริษัทยังไม่เติบโตพี่ว่าปัญหาในบริษัท
ก็ปัญหาที่บริษัทยังไม่เติบโตก็มันก็ไม่ไม่ค่อยไม่มีอะไรนะหลักๆก็มีถ้าว่าไอ้นั่นก็คือหนึ่งเรื่องเรื่องการเงิน เรื่องแรงงานอะไรพวกนี้ที่ว่าถ้าการเงินมันไม่ฟูงานมันก็แรงงานมันก็ไม่มีอ่ะ
อืม
แต่ถ้าการเงินมันฟูแรงงานมันก็มีมันอยู่ที่การเบิกงวดอะไรพวกนี้ด้วย
อื
ครับ
ม งานที่พี่ถนัดคืองานแบบแบบไหน
ก็คือ ส่วนหลักๆก็คือเป็นงานโครงสร้างที่ถนัด
ตั้งแต่รากยันข้างบนเลยพื้นเป็นงานพื้นฐาน
ครับ ตั้งแต่ footing ตอม่อขึ้นไปเลยครับ
พี่พี่คุมงานด้านนี้โดยตรง
ครับ
อืมแล้วเคยเคยมีการผิดพลาดไหม
มันก็มีนะมันก็มีเข็มเยื้องศูนย์อะไรเนี่ยมันมี
แล้วอย่างนี้มีพี่มีวิธีการจัดการยังไง
คือบางทีมันต้องขยายฐานบางทีมันต้องอะไรพวกนี้บางทีต้องเซมเข็มเพิ่มอะไรพวกนี้
แซมเข็มเพิ่มขยายฐาน
ใช่ขยายฐาน
อืมแล้วงานที่พี่จับมูลค่าเยอะที่สุดนี่คืองานประมาณบอกตัวเลขได้ไหมครับ
ก็ ก็ที่ที่ที่เหมาเองก็อยู่ประมาณสิบล้านนะไม่ไม่เกินแต่ว่าเหมือนที่ทำบริษัทมันก็มีมีเจ็ดแปดสิบล้านอะไรมันมีหมดแหละแต่ว่าคือที่ที่ที่เหมาเองส่วนตัวนะคือมันมีอยู่ประมาณสิบสิบล้าน
อืม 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 อืมเหมาเองส่วนตัวก็ประมาณสิบล้านพี่เลือกงานไหมสมมติว่าถ้าจะมีลูกค้ามาติดต่อทำครัวไทยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รับไหม
ไม่ไม่เกิน ครับ รับรับหมดครับเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ว่างานเล็กงานใหญ่ก็ก็รับหมดนะครับ
เคยเจองานเล็กๆเคยเจอลูกบ้านโกงไหม
งานเล็กๆลูกบ้านไม่ค่อยโกงนะ
อืม
ถ้าเจองานโกงก็คือมันจะเป็นงานใหญ่ๆไปเลยที่เบิกงวดทีเยอะๆไปเลย
งานไง อืมเกี่ยวกับงานโครงการ
ครับงานโครงการอะไรพวกนี้เหมือนงานลูกบ้านอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีหรอกเคสพวกนี้
อืมแล้วงานรับเหมาแบบแก้งานอย่างเงี้ยแก้งานให้ลูกบ้านเนี่ยพี่มีพี่มีวิธีการยังไงการแก้งานเหมือนสมมุติว่าคานร้าว
ครับ ครับ
บ้านเกิดทรุดตัวอย่างเงี้ย
ครับ
พี่มีวิธีการจัดการ
ต้องไปออกแบบใหม่เสริมคานหรืออะไรก็ว่ากันไปเหมือนคานร้าวอะไรบ้านทรุดตัวเงี้ยนะคือมันต้องไปเสริมรากฐานอะไรมันก็ต้องไปออกแบบมาให้เขาว่าเออเนี่ยเราจะเสริมวิธีไหน
แล้วถ้าเจ้าของบ้านไม่ยอมอย่างเงี้ยพี่มีวิธีการแนะนำเอ้ยทุบทิ้งหรือต้องเสริมไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันส่วนมากทุบทิ้งไม่มีนะไม่มีเหตุการณ์พวกแบบทุบทิ้งทำไมเนี่ยส่วนมากจะไปแนะนำแค่ save save cost แต่ว่าให้มันแข็งแรงเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับไอ้เรื่องไปทุบทำลายเนี่ยคือมันเป็นค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วมันมีระยะเวลาประกันไหมถ้าเกิดว่าเราไปเสริมเสริมแล้วมันไม่ไม่ดีอย่างเงี้ยมันเกิดอาการอีกอย่างเงี้ย
มีมี มีมีมันมันต้องมีเวลาประกันระยะประกันให้เขาหนึ่งปี
อ๋อให้เขาหนึ่งปีก็เสริมคานอ๋อ
ครับ ใช่จะไปเสริมคานหรือเสริมอะไรมันขึ้นอยู่กับงานนะครับ
อืมเจอบ่อยไหมครับงานแก้งานพวกนี้
ก็ไม่ค่อยบ่อยนะงานงานพวกนี้ไม่ไม่บ่อย
หรือส่วนมากพี่ไม่รับปฏิเสธ
รับเหมือนกัน
อ๋อรับ
รับเหมือนกันแต่ราคามันอาจจะสูงหน่อยเพราะว่างานพวกนี้มันจะทำยากการแก้ไขงานพวกนี้เพราะว่าหนึ่งถ้าว่างานพวกนี้มันต้องมีสยเซ็นอะไรพวกนี้แหละครับคือมันต้องเซ็น
อืม อ๋อมันเกี่ยวกับเอกสารด้วย
ใช่มันเกี่ยวกับเอกสารด้วยเพราะงานพวกนี้ไปเที่ยวทำซีซัวงี้ไม่ได้
อืม โดนฟ้องร้อง
ครับ
แล้วถ้าอย่างเป็นงานโครงการใหญ่ๆแบบเซ็นสัญญาไปแล้วมีการก่อสร้างไปแล้วเงี้ย
ครับ
พี่เกิดโดนเกิดยกเลิกกลางคันเนี้ยพี่จะทำยังไงมีวิธีการแก้ไขยังไง
อืมคือการยกเลิกกลางคันหมายถึงว่าเราทำงานให้เขาเต็มที่หรือเปล่าถ้าเราทำงานไม่ให้เขาไม่เต็มที่เขาสามารถยกเลิกได้เราก็ต้องยอมรับตามไอ้นั่นแต่ถ้าเราทำงานให้เขาเต็มที่เขาเห็นผลงานอะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆเขาก็คุยกันมันจะเข้าใจกันตรงเนี้ยแต่ในเมื่อถ้าบางทีเราทำงานไม่เต็มที่แต่เราไปคุยกันเนี่ยมันก็คุยยาก
อืม มันก็ต้องดู
ใช่มันต้องมันต้องดูว่าเออเอ้ยเราทำงานเต็มที่นะแต่เราได้ประมาณนี้จริงๆ
ใน ใน อืม
อ่าอันนี้สามารถคุยได้ว่าเออมันอย่างนี้อย่างนี้ติดอะไรมันมันต้องคุย
อืม อืมในอาชีพของผู้รับเหมาเลยอะหลักๆปัจจัยอะมัน ยึดติดกับอะไรพี่
หลักๆปัจจัยอ่ะก็คือถ้างานรับเหมาพวกนี้คือมันต้องหนึ่งแรงงานสองการเงิน
อือฮึ
นั่นแหละมันมันมีสองอย่างนี่แหละ
อืม
คือแรงงานการเงินคือทุกอย่างมันจบได้หมด
อืมพี่พิสิทธิ์เจอบ่อยไหมกับลูกค้าต่อรอง
ก็เจอบ่อยครับต่อรองราคาเงี้ยมันมันก็ก็เจอบ่อย
พี่มี วิธีการยังไงเกี่ยวกับลูกค้าที่ต่อรองราคา
อ๋อคือเหมือนลูกค้าต่อรองราคาเงี้ยเราต้องคุยคุยกับเขาบางทีงานมันไม่ได้ง่ายไงลูกค้าเนี่ยเขาก็ต้องต่ออยู่แล้วแหละเราสามารถอธิบายเขาได้ว่าอย่างนี้ตรงนี้มันคืองานมันไม่ไม่ง่ายหรือถ้างานมันไม่ยากเราก็โอเคลดได้แต่ถ้างานมันมันยากทำงานยากอะไรเงี้ยมันก็ต้องคุยกับลูกค้าครับเรื่องนี้อ่าอยู่เทคนิคเราคุยครับ
อืม อยู่ที่เทคนิคเราคุยมาถึงคำถามตอกตะปูของผมเลย
ครับ ครับ
ลูกค้าประเภทไหนที่พี่ไม่อยากร่วมงานด้วย
ลูกค้า <laughs> ลูกค้าประเภทอะไรจูจี้ขี้บ่นคือหนึ่งไอ้นู่นอย่างนั้นไอ้นั่นอย่างนี้คือ บางทีงานไม่เสร็จไปตีไปชมไปไอ้นั่นแล้วไง
อืม
คือลูกค้าประเภทนี้แหละจะยากอีกอย่างหนึ่งลูกค้าประเภทที่ว่าเอาคนนู้นมาดูเอาคนนั้นมาดูเอาคนนี้มาดูคือไอ้คนนู้นก็ว่าไปเรื่องหนึ่งไอ้นี่ก็ว่าไปเรื่องหนึ่งไอ้นั่นก็ว่าไปเรื่องหนึ่งไอ้นั่นก็อีกประเภทหนึ่งต่างคนมันก็ต่างความคิดไงแต่เหมือนทำงานเราทำตามในแบบตามในไอ้
อ่าตามในแบบของเราที่ที่ตกลงกันไว้นะ
ใช่ ใช่แต่พอลูกค้าเปิ๊บไปเอาคนนู้นมาดูเอาคนนี้มาดูก็วิจารณ์กันไปเรื่อยเปื่อยไอ้นั้นไม่ได้
เหมือนแบบว่าจุกจิกเหมือนเริ่มไม่ไว้ใจ
เขาไว้ใจนั่นแหละเขาไว้ใจเรานี่แหละที่ให้เราทำอ่ะแต่
อืม
คือเขาเอาคนนู้นมาดูดิว่ามันอย่างนี้ดูดีไหมเอา เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เอาคนนู้นมาดูดิมันต้องทำยังไงคือวิธีการก่อสร้างเนี่ยมันต้องทำตามในรูปแบบ
มันต้องให้เสร็จก่อนนะ
ใช่มันต้องแล้วมาวิเคราะห์กันว่าโอเค
ถึงจะ มา อืม
อะไรตรงไหนติดปัญหาอะไร
ถ้าเจอลูกค้าประเภทนี้เราทำงานยากไหม
ทำงานยากมากเพราะมันเราทำงานไม่เสร็จทีอย่างเงี้ยเขาก็มาเออนู่นนี่นั่นมาแบบคล้ายๆเหมือนเป่าหูเจ้าบ้านอะไรเงี้ยคุยเออคือมันมันไม่ใช่ไงไอ้ลูกค้าพวกนี้ทำงานยากครับ
อืม อืม แล้วมีพี่มีวิธีการยังไงที่จะแก้ไข
ก็เราต้องคุยตามในแบบเราอะที่ว่ามันมันมันแบบมันออกมาแบบนี้นะผมต้องทำแบบนี้นะผมจะไปทำตามคุณก็ไม่ได้หรอกผมจะไปตามตามซินแสก็ไม่ได้
อืม
บางทีซินแสโอ้ประตูนั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้คือก็ไม่ได้ตามซินแสก็ไม่ได้เพราะว่าฮวงจุ้ยไม่ดีตรงนี้แต่เราออกแบบมาอย่างนี้ไง
อืม
แบบมันออกมาอย่างนี้รายการคำนวณมันได้ประมาณนี้เพราะซินแสเขาไม่ได้เซ็นรับรองให้เรานี่ เขาแค่ว่าเออฮวงจุ้ยไม่ดีประตูงี้คือมันจะมีเหตุการณ์พวกนี้ไง
ก็ อืม ถ้าเอาประตูไว้ทางนี้ตึกจะไม่ถล่มอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
ถ้าซินแสมาดูก็เอาประตูนี่นะหันไปทางทิศนี้ไม่ดีต้องเปลี่ยนไปทางทิศโน้นเคสพวกนี้มันจะมันจะมีหมดแล้ว
มีมีเจอเคยเจอบ่อยไหมพี่
เคยเจอเคยเจอแต่ก็ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยนะ
เขาบางทีซินแสเขาฮวงจุ้ยก็ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้
เพราะตอนแรกมันต้องปิดตั้งแต่ที่แรกเลยเอาซินแสมาทีแรกเลยแล้วก็ออกแบบบ้านมาว่าประตูจะอยู่ที่ไหนเพราะเราเป็นผู้รับเหมา
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่
เราคำนวณไม่ได้หรอกว่าทิศไหนไม่ดี
ใช่
อืม
แล้วถ้าก่อนเราออกแบบเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่าประตูอยู่ตรงไหนแต่พอเราสร้างเสร็จขึ้นไปปุ๊บมาแล้ว
อืม
เออไอ้นี่ทางนี้ไม่ดีทางนั้นทิศนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหาหมดแหละ
แต่ก็นานๆเจอเนาะแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อย
ครับ ไม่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 ค่อยเจอแต่นานๆจะเจอสักที
จะเลี่ยงไหมพี่ถ้าเจอปัญหาพวกนี้จะเลี่ยงไหมแต่จริงๆแล้วก็ไปก็ยังไม่รู้อีกนะว่าเขาเป็น
อืม ใช่เราเราไม่รู้ไงว่าเขาต้องผ่านซินแสอะไรไงถ้าเขาผ่านซินแสก็ให้เขาคุยกับซินแสให้จบเลยเราจะได้ทำเป็นรูปแบบ
นิสัยยัง
สาม ดี ออกมาให้เขาดูเลยว่าเออนี่ประตูหันไปนี่นี่มันก็จะจะได้จบไง
อ๋อ อืม
จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกบางทีรายการคำนวณเขาได้แบบนี้แต่ซินแสมาเออตรงนี้ไม่เอาเสานี้ทุบทิ้งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืมต้องทุบทิ้งเลยล่ะพี่
บางที
ต้องต้อง
บางทีก็อาจจะบันไดให้เลื่อนไปอยู่อีกฝั่งนึงก็มี
อืม
เลยมันมันผิดหลักการไง
แล้วแก้ยากไหม
แก้ยากไหมมันแก้ได้นะแต่มันยากมันทำงานซับซ้อนไง
และราคานี้ก็
ราคาก็
ต้องขึ้นไปกว่าเดิม
ต้องขึ้น เพราะว่าหนึ่งทำเสร็จทุบ
อืม
แล้วก็ทำใหม่คือราคามันต้องคูณสามพวกนี้
อืมครับ ปัญหาที่พี่พบบ่อยมากที่สุดเลยเกี่ยวกับงานก่อสร้างเนี่ยมันปัญหาอะไรพี่
ปัญหาที่พบบ่อยอะครับ
เกี่ยวกับการทำงานอะไรพวกเนี้ย หรือไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมีนะแต่ว่ามันก็มีเรื่องแบบการเงินอะไรพวกนี้แหละที่ว่าพบบ่อยๆอืมมันก็มีแต่มันไม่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 ได้ปัญหาอะไรมากมายเหมือนของพวกเนี้ย
ดินฟ้าอากาศฝนอะไรพวกเนี้ยหน้างาน อืมเคยเคยไปก่อสร้างแล้วไปเจอทำงานอยู่แล้วมีคนมาแบบเอ้ยพี่เบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าแค่บางทีเขาก็เข้ามาคุยว่ามาคุยกับเราอ่ะเพื่อให้เรารับรู้แล้วก็ไปแก้ปัญหาให้เขาแค่นั้นแหละครับ
อืม ส่วนมากบ้านเขาจะร้าวเหรอส่วนมาก
ใช่ถ้าว่าการตอกเข็มเนี่ยมันเขาจะร้าวนะสะเทือนถึงกัน
อันนี้เจอบ่อยไหมพี่
มันก็ไม่บ่อยครับนอกจากว่าเราทำในสถานที่ว่าแคบๆในซอยเล็กๆอะไรพวกเนี้ย
เข็มเนี่ยเข็มเจาะกับเข็มตอกเนี่ยมันต่างกันไงพี่
เข็มเจาะกับเข็มตอกมันต่างกันยังไงคือมัน มันอยู่ที่การคำนวณนะครับรายการคำนวณว่าเอ่อเข็มตรงนี้มันต้องลึกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูพื้นที่ข้างเคียงด้วยถ้าเราใช้เข็มตอกบางทีมันจะเสียงดังสะเทือนอะไรพวกเนี้ย
อืมแล้วเข็มเจาะกับเข็มตอกเนี่ยมันระบุไหมว่าต้องกี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันขึ้นอยู่กับรายการคำนวณพวกนี้ว่า อ่าเราจะสร้างกี่กี่ชั้นเราตอกลงไปกี่เม็ด
ส่วนมากก็พบ ถ้าเป็นที่แคบๆก็บ้านใกล้เคียง
ใช่ใช่บ้านใกล้เคียงถ้าเป็นที่แคบ
อืมมาถึงคำถามตอกตะปูของผมเลยอีกคำถามหนึ่ง
ๆครับ
พี่เคยทิ้งงานไหม
ไม่เคยทิ้งงานนะ คือการทำงานเนี่ยคือเราทำด้วยหัวใจอะนะทำยังไงก็ได้คือให้จบอะ
โอ้โห
บางทีก็เคสขาดทุนแต่มันไม่ได้ขาดทุนแบบอะไรมากมายหรอกมันแค่ขาดทุนกำไรส่วนที่ได้อะไรประมาณนี้แหละ
อืมแต่เราก็ไม่ทิ้ง
ใช่ใช่
เราก็สร้างให้จบ
ใช่
หัวใจหลักของช่างเลยคืออะไรพี่
ก็คือหัวใจหลักของช่างก็คือทำให้ดีที่สุดอะ
อือฮึ
ทำให้ดี รับผิดชอบลูกค้า
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้า happy สบายใจสบายใจสองฝ่ายก็จบ
ต้องรักในหน้าที่งานเราด้วย
ครับครับ
เนาะซื่อสัตย์ประมาณนี้
ครับ ซื่อสัตย์ ใช่
เคล็ดลับในความสำเร็จอยากจะฝากให้เด็กรุ่นหลังที่ก้าวเข้ามาในวงการก่อสร้างหรือผู้รับเหมาอะพี่มีเคล็ดลับยังไงที่จะแนะนำ
ก็คือต้องซื่อสัตย์กับงานบริการตรงนี้ครับต้องซื่อสัตย์รับผิดชอบงานที่ว่าทำมา
ก็ไม่มีอะไรมากเกี่ยวกับซื่อสัตย์
ไม่มีอะไร ซื่อสัตย์
จริงใจ
ครับ
มีความรักในอาชีพของตัวเอง
ครับ
ถ้าจะติดต่อพี่พิสิษฐ์เนี่ยมีช่องทางไหนได้บ้างครับ
ทางเบอร์โทรครับ
ถ้าจะติดต่อพี่พิสิษฐ์เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ครับก่อนจบรายการในวันนี้ก็จะขออนุญาตพี่พิสิษฐ์พาเดินดูรอบๆอาคารหรือตัวบ้านที่กำลังก่อสร้างได้ไหมครับ
ครับได้ได้
ครับ และวันนี้ผมเก่งกับรายการตอกตะปู ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กับช่องทางโตเจริญพรทีวี โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ